ในวันนี้ผมจะมาบอกความรู้สึกที่ผมมีให้กับนักสู้มือเปล่าที่เก่งกาจจากซีรีส์ไดนาชาวเกรโก เกโกเฮแครสเปิดตัวด้วยการไปท้าดวลกับอสึกะเพราะอยากสู้กับนักรบที่กล้าแกร่งตามสไตล์ตัวละครประเภทนักสู้ และก่อนหน้านั้นก็กางเวทีที่กลางเมืองให้พร้อมอีกด้วย แต่เจ้าตัวไม่ได้มีเจตนาจะรุกรานโลกนะครับ เพราะว่าไม่มีใครบาดเจ็บจากการกางเวที และตอนแรกที่ปลอมตัวเป็นไดนาก็เพราะไม่อยากสู้กับคนอื่นนอกจากไดนา ส่วนที่ขู่อสึกะว่าถ้าไม่อยากให้เหมืองเสียหายกลับจะเอาสัตว์ประหลาดตัวอื่นมาโลก คงแค่พูดเพราะอยากให้อสึกะตอบรับคำท้าดวลแค่นั้นเองครับ จากนั้นการดวลในตำนานก็เกิดขึ้น ไดนากับเฮแครสที่อยู่ในร่างไดนาปลอมก็เข้าสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน ในตอนแรกไดนาเสียเปรียบเป็นอย่างมาก เพราะเฮแครสก็ผ่านศึกมามากมายทำให้มีชั้นเชิงลีลาที่ดี แต่ด้วยเสียงเชียร์ของประชาชนทำให้ไดนาลุกขึ้นสู้ และเปลี่ยนร่างเป็นสตองไทแล้วพุ่งไปซัดเฮแครสอย่างหนักไปหลายชุด ก่อนจะปิดงานด้วยการชกเข้าที่หน้าของเฮแครสอย่างจัง จนร่างไดนาปลอมแตกออก แล้วเจ้าตัวก็ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วเดินทางออกจากโลกไป แม้จะพ่ายแพ้แต่เฮแครสก็ได้เรียนรู้ถึงความไม่ยอมแพ้ มิตรภาพ ซึ่งเป็นที่มาของความแข็งแกร่งที่แท้จริง ทำให้หลังจากนั้นน่ะเฮแครสน่าจะเป็นนักสู้ที่ดีมากขึ้นได้แน่นอนครับ แต่หลังจากนั้นเผ่านี้ก็หายไปจากหน้าซีรีส์อุลตร้าแล้วก็มูวี่อุลตร้าแมนยาวมากๆ จนกระทั่งยุคของอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ โดยเกโกในซีรีส์เด็กเกอร์จะชื่อว่าเกรซ และบทบาทนั้นจะแตกต่างกับเฮแครสพอสมควร โดยเฉพาะการท้าดวล คือคุณลุงเกรซแกมาแบบนุ่มนิ่มโคตรๆเลยครับ ส่วนเฮแครสนี่มาแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ก็นะเกรซเขาจะเกษียณตัวเองแล้วนี่นาผิดกับเฮแครสที่ในตอนนั้นยังห้าวเป้งห้าวเป้ง แต่ก็ยังไม่ทิ้งลายเดิมนะครับ คือต้องเปิดตัวด้วยการไปต่อยกับไคจูเพื่อโชว์ฝีมือก่อน แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ดวลกับอุลตร้าแมนไปดวลกับหน่วยกัตซีเล็กแทน แถมมันยังออกเป็นแนวเอ่อจะพูดยังไงดีล่ะ แนวลุงนักมวยแชมป์เก่าไปฝึกให้กับนักมวยรุ่นใหม่มากกว่าด้วยครับ มากันที่ข้อมูลจำเพาะของชาวเกรโกกันเลยครับ เกรโกเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่บนดาว เอ็ม สิบหก ในกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส ความสูงในร่างมนุษย์ หนึ่งจุดแปด เมตร ร่างยักษ์ ห้าสิบห้า เมตร น้ำหนักในร่างเท่ามนุษย์ เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม ร่างยักษ์ สี่หมื่นเจ็ดพัน ตัน ความสามารถ เปิดประตูมิติเพื่อเรียกบริสริงสำหรับกางเวที เรียกกล้องถ่ายทอดสด รวมถึงเคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิต มาใช้ในการต่อสู้หรือทำอะไรสักอย่าง สามารถแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตเผ่าอื่นได้ ย่อขยายร่างได้ วิชาการต่อสู้แนวมวยปล้ำ พลังกายที่มหาศาล ความคล่องแคล่วว่องไว ยิงลำแสงแล้วก็กางม่านพลัง อันนี้เฉพาะเฮแคลสเท่านั้นนะครับ ที่มีแสดงให้เราเห็นลุงเกรซแกใช้มือเปล่าล้วนๆ อาวุธ จริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นอาวุธแล้วครับผม เพราะว่ามันเอาไว้กางเขตเฉยๆ บริสริง จะเป็นดาบขนาดยักษ์สี่เล่มที่มีไว้สำหรับกางอาณาเขตเพื่อสำหรับดวลกับคู่แข่ง โดยจะไม่มีใครหนีก็จากของเวทีนี้ไปได้ ส่วนความรู้สึกที่ผมมีให้กับ Gregore เผ่านี้เป็นเผ่าที่สุดยอดในด้านการต่อสู้มากเลยนะผม จุดที่ผมชอบในเผ่านี้ก็คือความแข็งแกร่งแล้วก็ชั้นเชิงในการต่อสู้นะครับ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยเขาไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงเท่าไหร่กันนักเลย แอบเสียดายเหลือเกิน แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ผมเสียดายก็คือ เผ่านี้ไม่มีวิชาที่โดดเด่นหรือพิเศษเลยสักนิดเดียวครับผม ไม่มีเลยนะผม ทั้งเฮแคลสก็เป็นคนที่เก่งมากผ่านศึกมาก็เยอะ ส่วนเกรซก็เป็นแชมป์ศิลปะการต่อสู้แห่งจักรวาล แต่สองคนนี้ไม่ได้โชว์วิชาพิเศษเลย นอกจากวิชามวยปล้ำกับปกติกับชั้นเชิงที่ดีเนี่ย เป็นอะไรที่ผมแอบเสียดายนะครับ แล้วก็หวังไว้ด้วยว่าถ้าเผ่านี้กลับมามีบทอีกเนี่ย จะมีวิชาวิเศษโผล่มา เพราะว่าวิชามวยปล้ำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิชานะครับที่เด็กๆชื่นชอบกัน ถ้าเกิดว่ามีวิชาพิเศษอะไรพวกนี้ก็คงจะดีไม่น้อยเลย มากันที่เรื่องน่ารู้ของเกรโก เกรโกเฮแคสจะเปลี่ยนร่างเป็นไดนาตัวปลอมโดยการชูมือขึ้นฟ้าแบบอุลตร้าแมนแจ็ค ส่วนเกรโกเกรสจะเป็นเอเลี่ยนคนที่สองที่มีฉากการแปลงร่างคล้ายกับอุลตร้าแมน ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเกรโกในวันนี้ ถ้าทุกคนอยากจะแนะนำอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ อยากฟังผมบรรยายถึงตัวไหนรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ